ดีค่ะน้องๆทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม 2 นะคะ เรามาต่อกันนะคะในหน้าที่ 20 นะจ๊ะ ตอบคำถามนะ ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนชั้นป .5 มี 100 คน เป็นสมาชิกของชมรมศิลปะ 27 คน นักเรียนที่เป็นสมาชิกของชมรมศิลปะคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนชั้นป .5 นั่นเองค่ะ วิธีคิดนะคะนะก็นักเรียนป .5 มี 100 คนนะคะ นักเรียนป .5 100 คน เป็นสมาชิกชมรมศิลปะ 27 คน เป็นสมาชิกแล้วกันนะคะ 27 คนค่ะ ดังนั้นนะคะ มีสมาชิก ชมรมศิลปะ ร้อยละ 27 ของนักเรียน ชั้นป .5 ค่ะ ตอบนะคะคำตอบนะ ร้อยละ 27 ของ นักเรียนชั้นป .5 เราเทียบที่ 100 คนนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อ 2 ค่ะ ลุงพันธุ์ปลูกต้นส้มโอกับต้นมะนาวรวมกันได้ 100 ต้น เป็นต้นมะนาว 38 ต้น ต้นส้มโอคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้ที่ลุงพันธุ์ปลูกนั่นเอง คำตอบคือ 38 ต้นนั่นแหละ แต่ตรงนี้เขาให้เราอธิบายวิธีคิดนะ ให้เราอธิบายวิธีคิดนะคะ เอาเป็นว่าข้อ เอาใหม่ครูขอโทษค่ะ เป็นต้นมะนาวไป 38แล้วใช่ไหม เป็นส้มโอเท่าไหร่ ก็เอา 100 เนี่ยนะ ไปลบกับ 38 ใช่ไหมนะคะ ก็ได้ 62 ต้น ก็คือตอบ 62% นั่นเองค่ะ วิธีคิดนะ ก็ ลุงพันธุ์ ปลูกต้นไม้ 100 ต้น เป็นต้นส้มโอ ก็เอาอะไรคะ 100 ลบอะไรจ๊ะ 38 เนาะ ก็เท่ากับ 62 ต้นค่ะ ตอบได้แล้วแหละนะคะ ว่า มีต้นส้มโอ มีต้นส้มโอ 62% ของ ต้นไม้ ที่ ลุงพันธุ์ปลูกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เรามาดูข้อที่ 3 กันค่ะ ลูกปิงปองมีทั้งหมด 100 ลูก มีลูกปิงปองสีขาว 42 ค่ะ ลูกปิงปองสีส้ม 36 ค่ะ ที่เหลือเป็นสีเขียว อยากรู้ว่าสีเขียวเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ นะคะ เราก็ต้องหาสีเขียวก่อนไหม นะคะ วิธีการคิดนะคะ ลูก ปิงปอง มี 100 ลูก นะ เป็น สีเขียวกี่ลูกคะ ก็น้องๆก็เอา100ลบอะไรคะ 42 ลบ 36 เนาะ นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย นะ ก็อันนี้บวกกัน เอา 42 บวก 36 มาได้ค่ะ เป็น 78 แล้ว 78 ลบ 100 นะคะ นะ 100 ลบ 78 จ้ะ 19 เหลือ 10เหลือ 10 ลบ 8 เหลือ 2 9 ลบ 7 เหลือ 2 ค่ะ นะคะ นะ ตอบ 22 ค่ะ 22 ลูก 22 ลูกนะ ดังนั้นตอบแล้วค่ะ นะคะ ตอบแล้วนะ ตอบ ลูกปิงปองสีเขียวนะคะ คิดเป็นร้อยละเท่าใดของลูกปิงปองทั้งหมดใช่ไหม คำตอบคือ ร้อยละ 22 ค่ะ ของ ลูกปิงปองทั้งหมด นั่นเอง นะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าน้องๆนะคะ เวลาถามนะ ขอช่วยบอกว่า ถามข้อไหนนะ ถามข้อไหน หรือบอกเป็น วินาที ให้บอกเป็นนาทีที่เท่าไหร่ให้ ครูเลยแล้วกันนะคะ จะได้ตอบได้ตรงนะคะบางทีถามว่าทำไมข้อนี้ ใช้ ทำไมข้อนี้ใช้แม่สีตัดอย่างเงี้ยก็เลยในคลิปนั้นมีหลายข้อมากความยาวกว่า10กว่านาทีอย่างเงี้ย